นี่คือคุณค่าจากทรัพยากรชีวภาพที่มีอยู่รอบตัวเรา สำหรับทุกพื้นที่เราเชื่อว่า ทรัพยากรชีวภาพที่มั่นคงเป็นพลังขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีให้คนไทย สำหรับชาวบ้าน มันทำให้เกิดการพัฒนานำต้นทุนจากธรรมชาติมาใช้สร้างความอยู่ดี และที่สำคัญการพัฒนายังสร้างโอกาส BEDO จุดเริ่มต้นของความร่วมมือ สร้างโอกาสที่ให้เราได้คิด ให้เราได้ทำ และโอกาสยังสามารถขยาย BEDO ขยายโอกาสให้ประชาชนใช้สร้างความอยู่ดี ได้สร้างรากฐานชีวิตที่สมดุล ขยายความสุข ขยายรอยยิ้มคนไทยให้กว้างยิ่งขึ้น โอกาสยังสร้างการพัฒนา พัฒนาประสิทธิภาพความร่วมมือให้เราได้สร้างการพัฒนารอบด้าน สร้างการพัฒนาอาชีพให้ชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างจิตสำนึกให้รักดิน น้ำ ป่า สร้างสิ่งแวดล้อม แถมยังสร้างให้พื้นที่เราน่าอยู่ยิ่งกว่าเดิม เพราะนี่คือผลสำเร็จที่ได้ร่วมสร้างจากความร่วมมือที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งพวกเราภูมิใจ และเราจะทำให้ทุกโครงการพัฒนาเหล่านี้ขยายผลต่อไป BEDO สร้างความร่วมมือ เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อขยายผลสำเร็จ เพื่ออนาคตที่ดีของคนไทยให้มากกว่าเดิม